ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม สำหรับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ ปรีชาเจริญทรัพย์ วันนี้นะครับผมก็จะพามาชมงานขุดโคกหนองนาโมเดลนะครับ พื้นที่ ห้า ไร่ นะครับ อยู่ที่อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมินะครับ ตอนนี้เราก็ทำการขุดเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะพามาชมนะครับ แนวทางการขุดวิธีการขุดต่างๆนะครับ แล้วก็ภูมิพื้นที่นะครับ แบบตรงนี้นะครับ เป็นเช่นไรเพื่อจะ เป็นแนวทางในการขุดออกแบบพื้นที่ของพี่ๆนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับ จะมีพื้นที่ ห้า ไร่นะครับ เจ้าของที่ต้องการที่จะมีบ่อสองลูก มีหลุมขนมครกนะครับ มีโคกที่พักอาศัย แล้วก็จะเป็นโคกพื้นที่โรงเรือนปศุสัตว์นะครับ แล้วก็จะมีพื้นที่เลี้ยงปลาในนาข้าวนะครับ เราเลยออกแบบพื้นที่นะครับ มีบ่อน้ำโมเดลพื้นที่ สอง จุดนะครับ จุดที่หนึ่งก็จะอยู่ฝั่งขวามือนะครับ จุดที่สองก็จะอยู่ซ้ายมือนะครับ เราจะขุด บ่อน้ำโมเดลทั้งสองลูกเนี่ยนะครับ ลูกละหนึ่งงานนะครับ ขึ้นมาถมที่ ยกระดับพื้นที่ตรงกลางในส่วนของพื้นที่ตรงกลางของพื้นที่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของที่พักอาศัยนะครับ ที่จอดรถที่ปลูกผัก ที่จัดกิจกรรมต่างๆ ในส่วนของที่พักอาศัยตรงนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของพื้นที่ด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของพื้นที่โรงเรือนปศุสัตว์แปลงเกษตรนะครับ พื้นที่ปลูกป่า ปลูกผัก ปลูกผลไม้นะครับ ป่าไม้ได้หมดเลยนะครับ พื้นที่ประมาณหนึ่งไร่ นะครับ นี่นะครับ ในส่วนของที่พักอาศัยนะครับ เราจะโฟกัสเป็นพิเศษก็คือยกระดับพื้นที่โดยประมาณหนึ่งเมตรห้าสิบนะครับ จากระดับพื้นดินเดิม ในส่วนของคันล้อมที่เนี่ย เราจะยกอยู่ที่ประมาณหนึ่งเมตรนะครับ ที่เรายกหนึ่งเมตร เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้จะ ไม่ใช่พื้นที่น้ำท่วมนะครับ จะเป็นพื้นที่ สูงหน่อยนะครับ ก็จะไม่ใช่พื้นที่น้ำท่วมนะครับ เราเลยไม่จำเป็นต้องทำคันล้อมสูงนะครับ คันล้อมที่นี้มีความกว้างอยู่ที่ประมาณสี่เมตรถึงเจ็ดเมตรนะครับ ก็จะเป็นโมเดลอ้วนผอมนะครับ ตามโมเดลของบ่อน้ำนะครับ นี่นะครับ พื้นที่ข้างหน้าตรงนี้นะครับ ก็จะ เป็นในส่วนของบ่อน้ำโมเดลนะครับ บ่อน้ำโมเดลตรงนี้นะครับ มีพื้นที่หนึ่งงานนะครับ อันนี้จะเป็นลูกที่หนึ่งนะ นะครับ เราขุดสองชั้นนะครับ อันนี้ชั้นที่หนึ่ง ชั้นที่สองนะครับ และชั้นที่สามนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับ ต้องแจ้งเลยว่าจะเป็นหินดินดานนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นหินนะครับ รถขุดเนี่ยไม่สามารถที่จะเจาะได้นะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นตัวสะดือน้ำนะครับ ที่เราต้องเจาะแต่พื้นที่ตรงนี้นะครับ จะเป็นพื้นที่ดินแข็งนะครับ เพราะว่าเป็นพื้นที่ติด เขานะครับโซนนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่แข็ง แต่ก็ยังดีนะครับ ที่เราสามารถที่จะ ขุดได้ตั้งสี่เมตร ก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่โอเคเลยนะครับ เป็นความลึกที่โอเคเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของสภาพของชั้นดินนะครับ ชั้นดินที่พี่เห็นก็จะเป็นในส่วนของชั้นดินเหนียวด้วยนะครับ ดินเหนียวเนี่ยนะครับ ดินทราย ชั้นแรกเนี่ยนะครับ อยู่ที่ประมาณสัก สามสิบเซนนะครับ สามสิบเซนเราก็ใช้วิธีการตัดเบิมนะครับ ชั้นที่สองนะครับ แดงๆตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของชั้นดินเหนียวนะครับ ดินเหนียวเลยนะครับ ตรงนี้จะไม่พังเลยนะครับ ลงมาเม็ดที่สามถึงสี่เนี่ย ตรงนี้นะครับ จะเป็นเริ่มเป็นชั้นหินดินดานนะครับ แต่ยังเป็นชั้นหินที่อ่อนอยู่ หรือเป็นชั้นดินอุ้มน้ำนั่นเองนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้จะไม่มีการพังทลายเลยนะครับ เราเลยใช้องศาในการขุดตรงนี้นะครับ อยู่ที่ สี่สิบห้า องศานะครับ ข้อดีของการขุดชันแบบนี้หน่อยนะครับ จะเป็นข้อดีก็คือเราสามารถที่จะนำดินที่เราขุดได้เยอะตรงนี้นะครับ ขึ้นมาถมที่ตรงนี้ได้เยอะนะครับ เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้จะเป็นพื้นที่จำกัดอยู่แล้วนะครับ เราเลยต้องขุดบ่อสองลูกเนี่ยนะครับ ให้จำกัดแล้วก็ฟิกแบบหน่อย นะครับทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะได้ดินขึ้นมาเสริม โคกที่เยอะขึ้นนะครับ แต่ถ้าเป็นดินทรายนะครับ เราก็ต้อง slope ให้เอียงเนี่ยเฉพาะชั้นนี้นะครับ ให้เอียงอีกหน่อยนะครับ ประมาณสัก สามสิบห้า องศานะครับ แต่องศานี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ เมื่อเราเติมน้ำเต็มเนี่ย ก็จะเต็มตรงนี้เลย สามารถที่จะเดินเล่นตรงนี้ได้ หรือว่าเดินให้ปลาขึ้นมาใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับ ในส่วนของถ้าน้ำเต็มนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโคกที่พักอาศัยนะครับ เนี่ยนะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับอ่าฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นในส่วนของ บ่อน้ำลูกที่สองนะครับ บ่อน้ำลูกที่สองนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น พื้นที่โคกนะครับ ที่จริงพื้นที่ตรงนี้นะครับ จะเป็นพื้นที่ต่างระดับนะครับ พื้นที่ตรงนี้จะสูงกว่าพื้นที่นาข้างล่างเนี่ยประมาณ ห้าสิบเซนนะครับ ที่โคกเราก็โยนดินขึ้นไปเสริมให้เป็นที่โคก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะครับ ข้างล่างเราก็จะทำเป็นที่นาข้าวหรือเลี้ยงปลาในนาข้าวไปเลย นะครับ เราจะแบ่งในส่วนของพื้นที่ต่างระดับให้ชัดเจนเลยนะครับ ที่โคกเราเสริมดินอีกสักหน่อยนึงเป็นโคกนะครับ ที่ต่ำเราก็ปล่อย ไว้นะครับ เป็นพื้นที่นาข้าวเลี้ยงปลาในนาข้าวนะครับ เนี่ยนะครับ การออกแบบพื้นที่ก็สำคัญเหมือนกันนะครับ ทำให้ต้นทุนในการขุดออกแบบของเราก็จะ ลดได้เยอะเลยนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของถนนนะครับ ระหว่าง บ่อสองลูกนะครับ ก็สามารถที่จะขับรถสัญจรไปด้านหลังได้เลยนะครับ เราเว้นไว้ ห้า เมตร ระหว่างบ่อสองบ่อนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการออกแบบที่อำนวยความสะดวกให้เจ้าของที่เนี่ยสามารถที่จะ เดินไปข้างหลังได้สะดวกนะครับ แล้วก็มีบ่อน้ำทั้ง ซ้ายขวานะครับ ก็เหมือนน้ำโอบในส่วนของพื้นที่ตัวบ้านอยู่นะครับ ทำให้บ้านเนี่ยร่มเย็นมากยิ่งขึ้นนะครับ เนี่ยนะครับ อันนี้บ่อน้ำโมเดลพื้นที่หนึ่งงานนะ ขุดสี่เมตร ตรงนี้จะได้ลึกกว่าหน่อยนะครับ อยู่ประมาณสี่เมตรห้าสิบนะครับ ตรงนี้จะเป็นชั้นดินดานที่อ่อนหน่อยนะครับ ไม่แข็งมากนะครับ นี่นะครับ เราเก็บงานเรียบร้อยนะครับ ตกแต่งรีด slope ให้สวยงามเลยนะครับ ในส่วนของถัดมาข้างหน้านะครับ ก็จะเป็นพื้นที่ทางเข้าโคกนะครับ ในส่วนของพื้นที่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ อยู่ที่เจ็ดเมตรตรงนี้นะครับ ก็สามารถที่จะขับรถเข้ามานะครับ เข้ามาในส่วนของพื้นที่โคกนี้ได้สบายเลยนะครับ นี่นะครับ เราก็วางท่อนะครับ เชื่อมต่อ แล้วก็มีบันไดในส่วนของการเดินลงด้วยตรงนี้นะครับ นี่ขึ้นลงสะดวกนะครับ ตรงนี้ นี่นะครับ อ่ะเดี๋ยวพามาชมฝั่งนี้นะครับ ในส่วนของฝั่งนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ อ่า คลองไส้ไก่ แล้วก็หลุมขนมครกนะครับ ตรงนี้จะเป็นหลุมขนมครกนะครับ ความกว้าง สิบ เมตร ความลึก สาม เมตร แล้วก็คลองไส้ไก่เนี่ยมีความกว้าง สามจุดสอง เมตรนะครับ ความลึกอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด เมตรนะครับ ดินที่เราขุดนำขึ้นมาทำคันล้อมนะครับ หรือว่าเป็นถนนทางเข้าจากถนนหลักฝั่งโน้นนะครับ ขับเข้ามาตรงนี้นะครับ ถนนก็จะมีความกว้างอยู่ที่ ห้า เมตรเลยนะครับ นี่นะครับ สามารถที่จะปลูกต้นไม้สองข้างได้เลยนะครับ แต่ต้องเน้นในส่วนของต้นไม้ที่สูงหน่อยนะครับ ยิงตรงหน่อยจะไม่มีกิ่งก้านเกะกะนะครับ อาจจะลำบากในการสัญจรได้นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้เราก็เป็นชานคลองไส้ไก่นะครับ เราเก็บงานเรียบร้อยนะครับ ในส่วนของที่นาก็ยังไว้คงเดิมนะครับ สังเกตเลยว่าเรายังเก็บหน้าดินหรือว่าในส่วนของที่นาไว้อย่างเดิมนะ เราไม่ได้ลอกไปไหนนะครับ ตรงนี้ก็สามารถที่จะทำนาข้าวได้เลยในส่วนของปีหน้านะครับ แต่จุดประสงค์ตรงนี้นะครับ เจ้าของที่จะไม่โฟกัสในส่วนของการทำนาข้าวนะ ต้องการที่จะเลี้ยงปลาในนาข้าวนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหลุมขนมครกอีกมุมหนึ่งนะครับ ก็มีความกว้าง สิบ เมตรนะครับ คันล้อมที่ก็สามารถที่จะขับรถรอบพื้นที่ได้เลยนะครับ แต่ส่วนมากลูกค้าจะไม่ค่อยขับรถรอบพื้นที่นะ จะเป็นแค่ทางเดินปลูกต้นไม้ต่างๆนะครับ นี่นะครับ ส่วนมากก็จะจอดในส่วนของพื้นที่โคกนะครับ แล้วก็เดินรอบพื้นที่เอานะครับ เดี๋ยวพามาชมข้างล่างนะครับ ในส่วนของพื้นที่ชั้นล่างนะครับ ที่พี่ๆเห็นก็คือจะเป็นคลองไส้ไก่ นะครับ คลองไส้ไก่นะครับ เราต้องดูในส่วนของพื้นที่ด้วยนะครับ ว่าเป็นดินเหนียวดินทรายนะครับ เราควรที่จะขุดองศาเท่าไหร่ ควรขุดกว้างยาวเท่าไหร่ให้เหมาะสมกับพื้นที่นะครับ เราขุดคลอง นำดินขึ้นทำความล้อมนะครับ แล้วก็ไว้ในส่วนของพื้นที่ตรงนี้นะครับ เป็นที่พักอาศัยของปลาเลี้ยงปลาได้นะครับ เคสนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของนาข้าวแล้วก็ คลองไส้ไก่นะครับ สังเกตได้เลยว่าเราจะไม่ทำในส่วนของคันแทนากั้นระหว่างคลองไส้ไก่นะ ทำไมล่ะครับ เพราะว่า ตรงนี้นะครับเจ้าของที่ต้องการที่จะ เลี้ยงปลาในนาข้าวนะครับ แล้วก็สภาพชั้นดินตรงนี้นะครับ บอกได้เลยว่าเป็นดินเหนียว หน้าดินจะอยู่ที่ประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ เซนบางๆนะครับ ตัวนี้นะครับจะ จะอาจจะมีสไลด์นิดหน่อยนะครับ ในส่วนของ สามสิบ เซนตรงนี้นะครับ แต่ชั้นล่างเนี่ยการันตีได้เลยว่าจะเป็นพื้นที่ดินเหนียวจะไม่พังนะครับ เมื่อน้ำมาสามารถที่จะเติมน้ำเต็มได้ตรงนี้เลยนะครับ พอน้ำลดปลาก็จะมาอยู่ข้างล่างนะครับ ก็คือเลี้ยงปลาในนาข้าวได้นะครับ ในส่วนของ แปลงตรงนี้นะครับ ข้อดีคือจะเป็นดินเหนียว นะครับ เนี่ยนะครับ แต่ถ้า แปลงพี่ท่านไหนที่เป็นดินทรายนะครับ ก็แนะนำให้ ทำกันแทนาในส่วนของกั้นระหว่างคลองกับ ที่นาด้วยนะครับ ตัวนี้มันจะ ทำให้พื้นที่เนี่ยเก็บน้ำข้างบนอยู่ แล้วก็ไม่พังทลายมากลบในส่วนของคลองไส้ไก่ด้วยนะครับ เป็นสาเหตุที่จะทำให้คลองไส้ไก่เนี่ยตื้นเขินเร็วนะครับ เราก็ยังเก็บในส่วนของหน้าดินหรือว่าปล่อยพื้นที่นาไว้นะครับ เอาไว้ทำนาข้าวปีหน้านะครับ เราจะไม่ได้ลอกหน้าดินนะตรงนี้ นะครับ นี่นะครับ สังเกตได้เลยว่านะครับ พื้นที่โคกเราจะยกระดับสูงขึ้นมานะครับ จากระดับคันล้อมนะครับ ตรงนี้จะเป็นพื้นที่พักอาศัยนะครับ เราต้องยกให้สูงขึ้นนะครับ เพื่อให้ สามารถที่จะรับลมนะครับ ในส่วนของ ลมร้อนลมหนาวนะครับ หรือ พื้นที่โคกเราต้องสูงไว้นะครับ ตัวนี้ก็จะป้องกันสัตว์ต่างๆที่จะขึ้นได้เนาะนะครับ เป็นทำเลที่ดีนะครับ ตรงนี้ นี่นะครับ ก็จะมีน้ำออกมาหน่อยๆนะ ตัวนี้จะเป็นน้ำซับน้ำซึมนะครับ แต่ดินชั้นล่างเนี่ยจะไม่มีน้ำเลยนะครับ แต่ละพื้นที่ก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ บางที่ก็ขุด สองเมตร สามเมตรเจอน้ำนะครับ บางพื้นที่ขุดไป สี่ห้า เมตรก็ไม่เจอน้ำก็มี นะครับ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพพื้นที่นะครับ แต่ละพื้นที่นะครับ ที่มีความแตกต่างกันออกไปนะครับ ครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับโคกหนองนาโมเดลพื้นที่ ห้า ไร่นะครับ อยู่ที่ อำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมินะครับ ก็สามารถที่จะเก็บเป็นแนวทางในการขุด ออกแบบพื้นที่ของพี่ๆได้นะครับสำหรับพื้นที่ ห้า ไร่นะครับ ก็จะมีบ่อน้ำโมเดล สอง ลูกนะครับ แล้วก็จะมีโคกอยู่ตรงกลางนะครับ มีคลองไส้ไก่รอบพื้นที่นะครับ มีคันล้อมที่ แล้วก็มีหลุมขนมครกนะครับ ทุกมุมเลยนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของพื้นที่พักอาศัยพื้นที่โรงเรือนในส่วนของพื้นที่ฝั่งนี้นะครับ ก็จะแบ่งเป็นโซนโซนออกไปนะครับ ก็โดยเฉลี่ยแล้วนะครับ พื้นที่ตรงนี้จะมีพื้นที่หนองน้ำเนี่ยประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ พื้นที่โคกก็ประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่เหลือก็จะเป็นพื้นที่นาข้าวนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะขอตัวจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับพี่ท่านไหนที่สนใจนะครับ งานขุด ออกแบบพื้นที่นะครับ โคกหนองนาโมเดลนะครับ ก็สามารถที่จะ inbox มาสอบถามพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กับผมได้นะครับ ทีมงานปรีชาเจริญทรัพย์นะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง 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 หก สาม นะครับ เดี๋ยวผมจะมี คิว อาร์ Code ไลน์ นะครับ ขึ้นมาให้ พี่ๆเนี่ยสามารถที่จะ inbox มาสอบถามพูดคุยได้นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ผมก็จะขอตัวจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณกับการติดตามรับชมนะครับผม สวัสดีครับ